สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายแล้วก็เคลียร์งานการติดตามการบันทึกรายงานแบบการจัดสรรแบบมีเงื่อนไขนะครับ เข้ารหัสแอดมินนะครับเข้ารหัสแอดมินไปที่เมนูแบบฟอร์มนะครับ และไปที่เมนูย่อยแบบรายงานการจัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไข คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้ามาให้นะ มันก็จะมีตารางให้เราชั้นที่ต้องบันทึก บันทึกแล้ว บันทึกข้อมูลนะครับ เรามาดูตัวเลขนะครับ ชั้นที่ต้องบันทึกนี่ 6 ชั้น บันทึกแล้ว 6 เราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยจริงหรือเปล่า เราก็ไปที่แถบสีฟ้านะครับ กดบันทึกนะครับ มันจะมีหน้าขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ เบิกจ่ายได้ครบทุกคนนะครับ เลื่อนลงไปอีก มันก็จะมีรูปการเบิกจ่าย บันทึกข้อมูล ผอ. แล้วก็แอดมินนะครับแอดมิน นี่ของปีนี้เรียบร้อยนะครับ ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปใหม่ ไปเลือกปีถัดไปกลุ่มต่อเนื่อง 2/2565 นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่แถบสีฟ้า คลิกเข้าไปนะ เลื่อนลงมาดูนะครับ มาดูข้อมูลที่เราบันทึกไว้นะครับ อันนี้รูปถ่ายการรับเงินนี่ใช้บัตรประชาชนแทนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อเราไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก็ไม่ได้ว่ากันนะ แล้วก็มีรูป ผอ. ลายเซ็น ผอ. แล้วก็ลายเซ็นแอดมินนะครับ นะ ส่วนมากแอดมินที่ผมแจ้งไปว่าแอดมินไม่ได้บันทึกก็เป็นตรงนั้นเลยครับ ตรงที่ลายเซ็น ผอ. นะครับ ลายเซ็น ผอ. ส่วนรูปถ่ายนะเขาจะดึงมาจากระบบจะดึงมาเอง ทีนี้มาดูนะครับ ที่มีปัญหาก็คือ 1/2565 กลุ่มใหม่รอบที่ 1 ชั้นที่ต้องบันทึกนะครับ ชั้นห้อง 5 ห้อง บันทึกแล้ว 0 ไม่ได้บันทึกเลยนะครับ นะ เราไปดูหน้าเขาว่าจะอยู่ยังไง ถ้าไม่ได้บันทึกนะ แบบรายงานนะครับ ขึ้นมาเหมือนกัน แต่จะไม่มีรูปภาพ ไม่มีที่อัพลายเซ็น ผอ. แล้วก็ครูแอดมินนะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ นะ อนุบาล 3 ห้อง 1 จำนวน 3 คนยังไม่ได้บันทึกนะครับ นี่แสดงว่าในรหัสครูที่ปรึกษายังไม่ได้บันทึก พอไม่บันทึกผลมันคืออะไรครับ เบิกจ่ายได้ไม่ครบ ไม่สามารถเบิกจ่ายได้จำนวน 18 คน จำนวนเงินที่ได้รับการจัดสรรจากกสศ 28,500 รวมจ่ายทั้งสิ้น 0 บาท เงินคงเหลือที่ไม่สามารถจ่ายได้วงเล็บถ้ามีคืนกลับกสศ 28,500 ครับ ถ้าเราไม่ได้บันทึกกสศก็จะทวงเงินนะครับ แต่เขาจะไม่ทวงนะ ปกติเขาจะไม่ทวงเขาจะ ให้เรากลับไปทำหลักฐานให้เสร็จเสียก่อนนะครับ ทีนี้เราจะดูยังไงว่า ครูที่ปรึกษาไม่ได้บันทึกเราก็ไปเปลี่ยนบทบาทนะครับ เปลี่ยนบทบาท เป็นเลือกครูตกลง แล้วก็ไปเข้าตัวเขียวๆนะครับ ไปเมนูแบบฟอร์มนักเรียนยากจน แบบรายงานการจัดสรรแบบมีเงื่อนไข นะ ดูปีครับ เห็นไหม นักเรียนที่ต้องบันทึก23จ่ายเงินได้23คืนเงิน0บันทึกแล้วดู <coughs> เราก็เข้าไปดูว่าบันทึกเรียบร้อยไหมปีนี้ เลือกห้อง นี่เป็นการตรวจทานนะครับ ปีนี้บันทึกเรียบร้อยแล้วเลือกห้อง เลือกชั้น นะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับจ่ายเงินได้จ่ายเงินได้ นะครับ ก็รูปรับเงิน นะ กิจกรรมรับมอบ นะครับ ทีนี้ <coughs> เรามาดู ว่า ปีไหนที่มีปัญหา เมื่อกี้ 1/2565 กลุ่มที่1จำนวนที่ต้องบันทึก18คน จ่ายเงินได้0คืนเงิน0เราก็เข้าไปดู เลือกอนุบาล3เมื่อกี้ก็มีนะครับอนุบาล3กี่คนเลือกห้อง1เห็นไหมครับ ยังไม่ได้ติ๊กเลยยังไม่ได้ติ๊กว่าจ่ายเงิน แล้วก็ไม่ได้อัพลายเซ็นรูป นะครับไม่มีนะครับไม่มี นะ ส่วนวันที่จ่ายเงินนี่เราสามารถกดเข้าไปได้นะครับกดปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกไป เราจ่ายเดือนไหนนะครับนะเราจ่ายเดือนไหนนะครับ ทำตรงนี้เสร็จแล้ว นะ เรามาติ๊กตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับ เราก็ย้อนกลับ เอาขอโทษครับข้ามไปนิดนึงแหละ ไปดูห้องอื่นเอาย้อนกลับก่อนได้เดี๋ยวห้องอื่นก็เหมือนกัน มาดู1ทับนะอันนี้คืนเงิน1คน ไปดูบันทึกรายงานนะครับ18คนคืนเงิน1คน คนไหนคืน ประถม 1 คืนไหม ยังไม่ได้บันทึก แสดงว่าไม่ใช่ประถม 1 ประถม 2 คืนเงินกลับ คืนเงินกลับ อ๋อ อันนี้ต้องไปดูที่โน่นครับ นะ ต้องไปดูที่การคืนเงินของ กสศ. นะครับ เพราะจะมีรายชื่ออยู่ ถ้าคืนเงินแบบนี้นะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้นะ เอาตรงนี้ก่อน เอาที่ยังไม่ได้บันทึกนี่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบของเองได้ว่า เราบันทึกเสร็จหมดกันหรือยังนะครับ นะ เสร็จหมดหรือยังนะครับ ผมจะย้อนกลับไปแอดมินใหม่ ตกลง ขอดูการคืนเงินหน่อยนะ เมื่อกี้ การโอนเงินคืน คืน ประวัติ นี่ครับ คืนเงินหนึ่งคน รายชื่อนักเรียนของเมื่อตะกี้ 2/1 เด็กหญิงคนนี้ ที่จะแนะนำก็คือเวลาเราคืนเงินนะครับ เขาจะมีรายชื่อนักเรียนให้แล้วตรงนี้ ตอนเราทำ QR code จะมีให้โหลดเอกสารอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วใบเสร็จทาง กสศ. เขาจะส่งมาทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงนี้นะครับ นะ เราสามารถปริ้นออกมาได้นะครับ ปริ้นออกมาเก็บได้ มันเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นะ ใบเสร็จรับเงิน แต่เวลาคืนคุณครูต้องเก็บสลิปไว้ก่อนนะครับ เก็บสลิปไว้ ใบเสร็จรับเงินนี่จะออกมาหลังวันที่ 16 แล้วก็หลังวันที่ 1 นะ มันอยู่ที่ว่าเราโอนเงินคืนเขาวันไหน ถ้าเราคืนก็หลังวันที่ 1 ใบเสร็จก็จะออกมาหลังวันที่ 16 นะครับ นี่ก็คือวิธีตรวจสอบนะครับ ใบเสร็จรับเงินหน้าตาก็เป็นยังไง รอสักครู่นะ พอดีใช้เน็ตโทรศัพท์นะ หน้าตาของใบเสร็จอยู่แบบนี้ครับ นะ โอเคนะครับ ก็คิดว่าพอจะช่วยเหลือสมาชิกได้บ้างเล็กๆ น้อยๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในเสียงที่บันทึกอาจจะกระตุกอยู่บ้าง เพราะช่วงนี้กำลังเป็นไข้อยู่นะครับ ก็ค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ